แปลว่าอะไร
ซากา
แปลว่าอร่อย
ซาเกาก็อร่อยค่ะ
ซาเกาแปลว่าอร่อย
ค่ะ
ซาเกาอร่อย
ค่ะ
แล้วสวยหล่อล่ะ หน้าตาดี
สวยสวยก็ชอบแด้
โชเด แล้วหล่อล่ะ
รอก็ลาแด้
ลาเด อ๋อ
แล้วก็เดี๋ยว
โชเด แล้วถ้าออกชูเดล่ะ มีไหม
ชูแดแปลว่าหวาน
ชื่อแด้หวานค่ะ
หวาน อ๋อ ดีดีจะได้มาฝึกบ่อยๆ อยู่นี่ได้ฝึกภาษาพม่านี่
ค่ะ ที่นี่ที่นี่พม่าหมดเลยค่ะที่นี่เสียงสือพม่าหมดเลย
เยอะเลยนะ เนาะ เขาข้ามมาจากไหนเกาะสอง
ใช่ค่ะ
กับที่ไหนนะ ประจวบเหรอมะลิดเหรอ
มะลิค่ะมะลิไปกสเสร็จแล้วก็ไปที่ตรงกลางมะลิค่ะมะลิเสร็จแล้วก็ทวายค่ะ
อ๋อ
มะลิก็อยู่ที่ตรงกลางค่ะ
นี่กี่ปีแล้วเนี่ย พูดได้ขนาดนี้
นานแล้ว
อยู่ นานแล้วใช่ไหม ดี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 ชอบชอบ
ขอบคุณนะคะ
โชเด <laughs> Just wanna speak Burmese. Chode mean beautiful. True day sweet. La day handsome. เมื่อกี้อร่อยว่าไงนะเกาอะไรนะ ฮะ ฟาอะไร ฟาเกาอะไรสักอย่าง อายาตาชิเดแปลว่าอร่อย delicious รสชาติดีอายาตาชิเด Thanks for watching ครับ